มันกระหน่ำไปแล้วใช่ไหม
เกิดพายุฤดูร้อนถล่มเวทีหมอลำไปแล้วนะคะ
ครับ
หลังจากที่เตรียมทำการแสดงที่จังหวัดบึงกาฬทำนักร้องผู้ชมวิ่งกันวุ่นเลยค่ะ
โอ้โห
ค่าเสียหายหลายล้านบาทเหมือนกันค่ะพี่ก้อง
ครับและนี่ก็คือนะฮะภาพเหตุการณ์ขณะที่พายุฤดูร้อนครับให้นะฮะเวทีทำด้วยโครงเหล็กพังถล่มลงมาฮะผู้เห็นเหตุการณ์เล่าครับว่าขณะที่เวทีหมอลำที่เพิ่งติดตั้งเวทีเสร็จครับฝ่ายเทคนิคเนี่ยกำลังทดสอบเครื่องเสียงและระบบไฟแสงสีครับก็เกิดพายุฝนฟ้าคะนองมาอย่างรวดเร็วและรุนแรงครับชนิดตั้งตัวไม่ติดฮะ
ค่ะ
ทำให้เวทีเนี่ยถูกลมพายุกระโชกครับแรงพัดลงมากองกับพื้นฮะทั้งโครงสร้างโครงเหล็กราวประดับไฟแสงสีเสียงตู้ลำโพงและที่สำคัญคือจอ แอล อี ดี ขนาดใหญ่ที่อยู่ตรงกลางเวทีครับตกลงมาแตกพังเสียหายครับน้องอายครับ
หลายคนสงสัยนะคะ วงนี้วงอะไรก็ระเบียบวาทศิลป์นะคะ
ใช่ ซึ่งเป็นวงหมอรำชื่อดังเลยนะฮะ
ใช่ค่ะ นักร้องนักแสดงหางเครื่องค่ะ หมอลำเนี่ยก็วิ่งหนีตายกันโกลาหลเหมือนกันค่ะฝุ่นตลบฟุ้งกระจายเลย
ครับ
มีทั้งเสียงกรีดร้องด้วยความตกใจ และก็เสียงเตือนให้ระวังเวทีจะพังลงมาค่ะ เนื่องจากทุกคนกำลังแต่งตัวเพื่อเตรียมการแสดง ทั้งหมอลำทั้งนักร้องต่างหนีกันชุลมุนวุ่นวายไปหมดเลยค่ะ
โอ้โห ครับตากภาพเลยฮะ
ค่ะ ขณะที่แฟนเพลงที่มาจับจองพื้นที่เพื่อรอชมการแสดงอย่างที่บอกนะคะ ก็แตกตื่นวิ่งหนีเอาตัวรอดเช่นกันค่ะ บางก็หอบลูกจูงหลานหลบเข้าอาคารที่ก่อสร้างยังไม่เสร็จ แต่ก็มีแฟนคลับบางคนแม้ลมจะพัดแรงจะฝุ่นตลบ
ครับ
ก็ยังอยู่ให้กำลังใจคณะหมอลำแล้วก็รอดูสถานการณ์อยู่ด้านหน้าเวที
ครับ
จนเห็นเวทีพังลงมาต่อหน้าต่อตากันเลยทีเดียวค่ะ